สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีงบประมาณ 2554 ครับ และท่าน ที่เป็นข้าราชการคงรู้ว่าเดือนกันยายนมีความสำคัญนะครับข้าราชการของเราก็จะเกษียณอายุ มีท่านรองสุรพลวิชัยดิษฐ์รองผู้ว่าการจังหวัดตรังท่านเป็นปลัดจังหวัดที่2 ปีไปอยู่สุราษฎร์1 ปี แล้วก็มาเป็นรองผู้ว่าที่นี่อีก8 ปีนะครับ ก็ท่านใช้เวลา10 ปีสุดท้ายของราชการก็อยู่ที่ตรังเป็นสำคัญครับ มีท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลศูนย์ตรัง ท่านหมอนพดลวิชัยนะครับท่านผอ.กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับ ท่านพิสารเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เชิดชูว่าท่านได้มาถึงฝั่งครับด้วยเกียรติประวัติที่งดงามครับ เราก็คงจะมีการส่งท่านตามสมควร เรียนว่า มาถึงเกษียณอายุราชการนี้ก็ ทำให้เรา ต้อง ระลึกว่า ระหว่างที่อยู่นั้นได้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะจังหวัดเราครับ ท่านครับใน สุดสัปดาห์นี้ เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องฝนฟ้าครับ ในสัปดาห์นี้ยังมีการออกประกาศทุกครั้งที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ ผมก็จะดูว่ามีจังหวัดตรังไหมนะครับในช่วงพฤหัสศุกร์นี้ก็ ตรังก็ยังมี ไม่ปรากฏอยู่ใน15จังหวัดที่ จะมีฝนตกหนักนะครับแต่เมื่อดูข่าวรายละเอียดของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วฝั่งอันดามันก็จะคู่กันไปหมดนะครับ ทั้งพังงาตรังสตูล เอาเป็นว่าพี่น้องต้องดูแลเรื่องการออกจากฝั่งให้ดีนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ท่านมีทักษะมีประสบการณ์ดีท่านก็ต้องมีความเสี่ยงด้วยครับประกันความเสี่ยง เรื่องชีวิตทรัพย์สินเป็นเรื่องสำคัญ น้ำท่วมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ วันจันทร์ตกมาหนักนะครับหนักสัก6 ชั่วโมง ก็เกิด น้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากครับระบายไม่ทัน จุดสำคัญคือทางหลวงที่ 404 มาครับจาก ตรังไปสิเกานะครับเส้นนี้ตรงบริเวณน้ำตกอ่างทอง เราเรียกว่าตรงนั้นหมู่1ตำบลไม้ฝาด ที่ท่วมท้นมาประมาณ200กว่าเมตรนั่นคือ เขาเรียกว่าคลอง สองแพรกนะครับตรงสะพานสองแพรกหมู่หนึ่งไม้ฝาด ใกล้ๆกับแขวงการทางสิเกาหมวดการทางสิเกา วัน อังคารผมก็เชิญประชุมหน่วยเกี่ยวข้อง มีทั้งท่านสมาชิกอบจ.นายกอบต.ไม้ฝาดทางเมืองเพชรท่านนายอำเภอท่านปลัด อำเภอ แล้วก็ทางแขวงการทาง แล้วก็ทางหลวงชนบท ครับทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็ไปดูกันแล้วนะครับ ฝนตกหนัก ประมาณ96มิลลิเมตรนะครับในช่วงนั้นเฉพาะตรงนั้นนะครับ วันเดียวเนี่ยครับก็หนักมากครับ ก็น้ำระบายไม่ทัน น้ำมาจากสองคลองครับ มาจากสองคลองคลอง มาจากทาง ผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกตำบลวังมะปรางของอำเภอ วังวิเศษกลับมาของตำบลไม้ฝาด มารวมกันที่คลอง สองแพรกเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลไปลงที่น้ำตกอ่างทอง ตรงนั้นปริมาณน้ำหนักมากและเป็นแอ่ง ระบายไม่ทันก็เลยเราจะแบ่งเจ้าภาพไปแก้ปัญหานะครับเมื่อน้ำลดลงแล้วแขวงการทางจะไป ขุดลอกแล้วก็ทำ ตัก หน้าดิน ออกมาตรงใต้สะพานครับแล้วก็ดูสิ่งกีดขวางทางน้ำตรงบริเวณสะพานคอสะพาน อันนี้ก็แม้ว่าน้ำไหลไปเร็วแต่ตรงนั้นยังระบายน้ำได้ช้าแล้วน้ำจะวนมานะครับมันมาสองทาง ถ้าเกิดท่านไปดูจะมีทางเลียบติดถนนไปส่วนหนึ่งแล้วก็ไปถึงน้ำตกอ่างทอง ทางอบต.จะดูสำรวจแล้วก็ดู เส้นทางน้ำไปน้ำตกอ่างทองก็ประมาณสักกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีฝายตัวหนึ่งฝายตัวนั้นเป็นฝายเก่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเดิมจะรื้อแต่ดูแล้วเนี่ย ยังไม่สมควรรื้อไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมีไม้ขวางทางน้ำอยู่มากแล้วก็ประตูระบายน้ำอีก2บานนะครับ ยังกระเทาะออกได้นะครับเอาเป็นว่า อบต.ไม้ฝาดท่านนายกจะดูแลให้ แล้วก็จากนั้นท่านอบจ.ก็จะร่วมในเปิดประตูระบายน้ำนะครับ อีกประการหนึ่งในส่วนที่3ทางอบต.ไม้ฝาดจะทำท่อบล็อกคอนเวิร์ตนะครับ ระบายน้ำ มี2ท่อใหญ่ๆ2.40 เมตรเนี่ยเพื่อระบายน้ำมันเป็นวกครับมันวกวนมันวกแล้ว ท่วมบ้านชาวบ้านนะครับพืชพันธุ์ผลไม้ก็ เสียหาย แต่ผมถามเกษตรกรและเกษตรกรไม่ได้จดทะเบียนเกษตรกรอันนี้แหละครับเวลาขอความช่วยเหลือทางราชการจะไม่ผ่าน นะครับจะไม่ผ่านพี่น้องครับต้องเป็นเกษตรกรที่จดทะเบียนกับทางราชการนะครับ เอาเป็นน้ำมาเร็วไปเร็วที่คลองสองแพรกเส้นทาง3 ทุ่มผ่านได้3 โมงเย็น ถูกตัดขาดครับ อีกจุดหนึ่งคือที่วังวิเศษนะครับวังวิเศษโรงเรียนวังวิเศษตรงกลางชุมชนวังวิเศษเลย น้ำก็ท่วมขังโรงเรียนก็รับผลกระทบนะครับโรงเรียนต้องปิด แล้วก็สัก2 วันครับตอนนี้ก็ปกติแล้วแต่ก็เรียนว่ายังมีอีกหลายจุดที่น้ำป่าไหลหลาก ผมเรียนท่านผู้ชมท่านฟังครับมันอยู่ที่ว่า น้ำจะตกจุดไหนหนัก และปริมาณเท่าไหร่ครับคราวนี้ไม่ได้มาตกที่ทางฝั่งนายงฝั่งปะเหลียนครับก็ไปตกทางสิเกา เป็นส่วนใหญ่ครับตรงนั้นก็ท่วมขัง มาเร็วแล้วก็ไปเร็ว ภาพรวมของเราก็4 อำเภอนะครับที่น้ำท่วมเนี่ยแต่ผมเรียนนี้ครับว่า เป็นการท่วมแต่สามารถจะเยียวยาได้ในระดับพื้นที่ครับอันนี้ไม่เป็นอุปสรรคที่เปรียบเทียบกับภาคกลางภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบน ท่านลองดูข่าวทุกเช้านะครับ ข่าวทุกเช้าตอนนี้ปริมาณน้ำไหลเร็วไหลแรงมากครับ 3,800 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีของเราแค่200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และปริมาณน้ำนะครับท่านดูนะครับพิษณุโลกพิจิตร นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทอ่างทองเรื่อยมาอยุธยานะครับไล่มานนทบุรีเนี่ยทางกระทรวงถึงต้องมีการรณรงค์เรือเพื่อจะให้ขับเคลื่อนน้ำลงสู่ทะเลอย่างเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก ผมเรียนประชุมไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนก็เรียนท่านนะครับว่าพื้นที่ใครพื้นที่ท่าน เอาชีวิตเอาทรัพย์สินไว้ก่อนถ้าฝนตกหนักเกิน6 ชั่วโมงท่านเตรียมตัวในส่วนของท่านได้นะครับที่เคยท่วมขังมาถ้าโซนนายงโซนปะเหลียนนั้นน้ำก็จะไหลมาลงที่ช่องนี่จะไหลมานายงมาเมืองครับมาเทศบาลที่เขาบรรทัดก็จะลง คลองต่างๆและลง แม่น้ำปะเหลียน กระทบก็คือย่านตาขาวครับ 2-3 ตำบลเทศบาลและ 2-3 ตำบลที่เป็น เรียกว่าเป็นที่ราบลุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซากนะครับเช่นตำบลทุ่งกระบือครับตำบลทุ่งกระบือผมก็พบราษฎรมาเช่นกันในโครงการสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ตุลาคมน้ำย้อนหลังไป10 ปี ปริมาณน้ำทั้งเดือนเนี่ยเกิน200 กว่ามิลลิเมตร แต่ถ้าเกิด100 กว่ามิลลิเมตรภายใน2 วัน จะมีการท่วมขัง ถามว่ามากน้อยเพียงใดอยู่ที่น้ำหนัก ที่ตกครับเอาเป็นว่าตุลาคมเป็นเดือนที่ความเสี่ยงสูงนะครับเรายังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและเรื่องเกี่ยวกับอุทกภัยเป็นเรื่องสำคัญรัฐบาลต้องตั้งศูนย์เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับและต้องบริหารการจัดน้ำอย่างบูรณาการจากทุกฝ่ายตอนนี้ผมให้ทางป้องกันสาธารณภัยทำ รายการนะครับว่า เมื่อเกิดภาวะที่เกิดน้ำท่วมเช่นเดือนเมษายนแล้วอาหารจะทำยังไงใน 48 ชั่วโมงเรือกระสอบทราย เต็นท์ ครับแล้วก็เครื่องสูบน้ำจะทำยังไงบ้างครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอฝากท่านว่าขอให้ความใส่ใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะชาวเรือนะครับย้ำอีกทีครับ ย้ำอีกทีครับชาวเรือครับอันนี้ของเรายังตกเว้นตกเว้นตกเว้นยังพอไปได้ครับไม่เหมือนเพื่อนๆเราทางภาคกลางภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับท่านเราก็มีการรณรงค์บริจาคกันหลายครั้งครับอันนี้เป็นปัญหาผมว่าเป็นวาระสำคัญเลยนะครับทำให้ทุกอย่างในชะงักหมดครับ สำหรับเรื่องประปาท่านประปายืนยันนะครับว่าฝนตกหนักเช่นเมษายนเราจะยังมีน้ำประปา จำหน่ายยังมีการ เดิน หน้าทำงานต่อไปเพราะมีการสร้างผนังกั้นน้ำมีทำ มอเตอร์ปั่นไฟนะครับแล้วก็มีการ ประกันความเสี่ยงไว้แล้วนะครับอันนี้ผมเชิญผู้จัดการประปามาพบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ
นี่อะไรส้มตำฉัน เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเอ้ย
เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหรอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็เมียแกไง
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเมื่อวันพุธ พอพูดถึงเรื่องน้ำแล้วก็ไปเรื่องเกี่ยวกับดินกับน้ำตามรอยพระบาทครับ พัฒนาที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดิน ของจังหวัดตรังนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นหน่วยงานส่วนกลางภารกิจหลักก็เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพดินโดยเฉพาะการรักษาหน้าดินการปลูกหญ้าแฝกนี่เขาเป็นเจ้าเลยนะครับสถานีพัฒนาที่ดินท่านจะขอพันแฝกท่านจะขอ ความรู้เกี่ยวกับดินต่างๆนะครับเวลาออกจังหวัดเคลื่อนที่ในสำนักงานพัฒนาที่ดินนี้เป็นพระเอกเลยนะครับมีพี่น้องประชาชนมาขอรับบริการมากเลยท่านครับวันพุธผมไปที่คลองชีล้อมหมู่ 4หลังอบต.เลยครับเขาขุดน้ำเนี่ยโอ้โหตั้ง 700,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ปริมาตรก็มากนะครับ อ่างก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับแต่เขามีการปลูกแฝกผมก็ไปร่วมปลูกแฝกกับนักเรียนกับชาวบ้านครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนสำนักงานปลัดสำนักนายกมาจังหวัดตรังก็ไปปลูก แฝกที่สระนี้ด้วยครับสระนี้ก็มีสองสระสระใหญ่กับสระเล็กเนี่ยนะครับหลังอบต.เลยเขาขอระบบประปาอันนี้ผมก็บอกให้ทำโครงการมาเดี๋ยวผมจะ ช่องประสานทางส่วนกลางให้ ท่านครับเราก็ไปทำโครงการรักดินรักน้ำตามรอยพระบาทครับมอบสระให้ปลูกหญ้าแฝกร่วมกันครับน้ำตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่คลองชีล้อมหมู่สีคลองชีล้อมนี่พี่น้องมุสลิมตั้ง 70% ครับประชากร 4,100 มี 1,100 ครอบครัวครับท่านนายกอบต.หญิงท่านก็เข้มแข็งครับ ก็มี กิจกรรมต่อเนื่องเสมอมาอันนี้เป็นกิจกรรมที่เรา แยกกัน ในแต่ละส่วนแต่มารวมกันก็คือ สร้างเสริมสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรและที่สำคัญถวายในปีมหามงคล 84 พรรษานะครับเขาก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับหญ้าแฝกเกี่ยวกับ อนุรักษ์ดินเรื่องเกี่ยวกับดินเปรี้ยวดินเค็มครับดินเสื่อมโทรมพัฒนาที่ดินเขาจะมาดูแล ชุดดินของตรังนี่มีความสำคัญนะครับส่วนใหญ่เป็นชุดลำพูราชุดตรังครับอันนี้ก็มี ชุดดินเนี่ยมันอยู่ที่ การให้สารเคมีสารในดินเนี่ย ถ้าเกิดเอื้อต่อการปลูก พืชผลแล้วก็จะทำให้มีความเจริญแล้วก็ผลผลิตได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งผมก็เรียนท่านถัดมาเรื่องป่า จากที่คลองชีล้อมผมต้องไปท่างิ้วตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดที่ คลองชลประทานท่างิ้วครับที่นี่ 18.5 ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้เก็บน้ำได้ 73% นะครับเดิม 77 เขากลับปล่อยทยอยปล่อยเพราะเดือนตุลาคมฝนจะตกหนักเขื่อนท่างิ้วนี่ขอน้ำ 30% แล้วสามารถจะเลี้ยงได้นะครับประปาห้วยยอดส่งน้ำมาเลี้ยงเกษตรกรอำเภอเมืองนะครับน้ำประปาเขาทำเป็นระบบเป็นโครงการชลประทานใหญ่สุดในจังหวัด 18.5 เขื่อนป่าสัก960 ภูมิพล11,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเช่นท่านเห็นขนาดนะครับของเรานิดเดียวเองครับท่านครับที่ทางงิ้วนั่นไม่ได้เป็นเรื่องน้ำครับ แต่ไปเรื่องการเพิ่มศักยภาพของผู้คนของประชาชนในการดูแลรักษาป่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเขาเห็นว่ายุทธการยุทธศาสตร์การบุกรุกป่าที่เราทำทั้งระบบนะครับ ก็ได้ผลเป็นลำดับเขาก็ติดอาวุธทางปัญญาให้แก่ผู้คน ปีที่แล้วผมใช้สตังค์ยุทธศาสตร์จังหวัดไปอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือทสปช.